ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันใกล้เข้าไปทุกทีกับการเข้าสู่รอบลึกเพื่อผนึกแชมป์ในปีนี้ หลังจากเห็นผลการจับสลากกันไป มันก็ทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าทีมไหนมีโอกาสได้ไปต่ออย่างไรกันบ้าง รวมถึงเส้นทางของพวกเขาหลังจากนี้ที่จะง่ายและยากสลับสลับกันไป ซึ่งในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูทีมที่มีโอกาสเป็นแชมป์แบบอัปเดตล่าสุดกัน จากหลายๆสื่อที่คาดการณ์ถึงเส้นทางของพวกเขาหลังจากนี้มาดูกันที่สื่อใหญ่สื่อแรกอย่างออปตาเว็บไซต์คำนวณสถิติฟุตบอลชื่อดัง คือออปตาเขาก็มักจะนำพวกสถิติรวมไปถึงผลงาน แล้วก็พวกความสม่ำเสมอของทีมต่างๆในรอบก่อนๆ มาคำนวณเป็นโอกาสของเหล่าทีมที่น่าจะทำผลงานได้ดีจนถึงบั้นปลายซีซั่น ซึ่งดูเหมือนว่า 10 อันดับสโมสรที่มีโอกาสในการคว้าแชมป์มากที่สุดในตอนนี้ อันดับที่ 1 ก็ยังคงเป็นหงแดง liverpool ที่มีโอกาสคว้าแชมป์ราวๆ 17.2% แม้ฟอร์มช่วงนี้จะมีสะดุดบ้าง drop ลงเล็กน้อย แต่ว่าด้วยผลงานความสม่ำเสมอในช่วงที่ผ่านมา บวกกับประสบการณ์ในถ้วยหูใหญ่ของยุโรป ทัพหงแดงก็น่าจะไปได้ไกลพอตัวในซีซั่นนี้ และมีโอกาสในการถลิงบัลลังก์มากที่สุดตามมาด้วยอันดับ 2 อย่างบาร์เซโลนาที่ฟอร์มกลับมาคงเส้นคงวาและอันตรายสุดๆอีกครั้ง ทั้งการเป็นจ่าฝูงในลีกแล้วก็พร้อมลุ้นทุกถ้วยอยู่ในฟอร์มอันล้ำเลิศ แถมแนวรุกของพวกเขาก็โชว์ฟอร์มทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ มีทั้งความสดความเก๋าในคราวเดียวกัน จึงทำให้บาร์ซ่ามีโอกาสการคว้าแชมป์มากถึง 15.4% และก็ตามมาด้วยทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มีโอกาสการคว้าแชมป์อันดับ 3 ที่ราวๆ 13.6% หลังจากนั้นก็จะเป็นอินเตอร์มิลานสำหรับงูใหญ่ของซิเมโอเน่ อินซากี้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่มมีโอกาสการคว้าแชมป์ที่ราวๆ 12.7% ส่วนแชมป์เก่าและแชมป์ 15 สมัยอย่างเรอัลมาดริดที่ตอนนี้กลับมา top form อีกครั้ง ดูเหมือนว่ามีโอกาสการคว้าแชมป์อยู่ที่ราวๆ 11.6% หลังอยู่ที่อันดับ 5 โอ้โห แต่ถ้าดูฟอร์มตัวรุกของพวกเขาณวินาทีตรงนี้ บอกเลยว่าใครเจอกับมาดริดนั้นก็ปาดเหงื่อแน่นอน ส่วนอันดับที่ 6 นั้นเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงอันดับที่ 7 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนส่วนที่ 8 เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ตกลงไปเพราะฟอร์มตอนนี้ไม่ค่อยดีเลยโดยเฉพาะในรอบเพย์ออฟที่ผ่านเซลติกมาได้แบบหืดจับ และหลายคนก็คาดการณ์กันว่าเผลอๆบาเยิร์นมิวนิกอาจจะร่วงตั้งแต่รอบต่อไปเลยก็ได้ก็คือรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยดิตมาฮามันก็บอกว่าฟอร์มตอนนี้ของบาเยิร์นไม่ดีเอาเสียเลย และความคิดเห็นส่วนตัวของเขาคิดว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่าจะจัดการกับบาเยิร์นมิวนิกได้ โอ้โห ถ้าบาเยิร์นร่วงตั้งแต่รอบถัดไปนี่บอกเลยว่า ปีนี้ซึ่งเป็นปีที่ครบรอบ 125 ปีของสโมสร และเป็นปีที่มีการ plan เอาไว้ว่าจะฉลองใหญ่ในนัดชิงในบ้าน ถือว่าน่าผิดหวังหากทำไม่ได้ตามเป้า ส่วนอีกสื่ออย่างสกอร์ไนตี้นั้นก็ได้มีการคาดการณ์เอาไว้เหมือนกันครับ โดยระบุว่าเรอัลมาดริดมีโอกาสเป็นแชมป์มากที่สุดที่ราวๆ 59% ตามมาด้วยหงแดง liverpool บาร์เซโลนาอาร์เซนอลแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกโดยสกอร์ไนตี้ก็ให้เหตุผลว่ามาดริดนั้นฟอร์มตอนนี้กำลังจุดติดจริงๆบวกกับตัวรุกของพวกเขาที่ประสานงานกันได้อย่างลงตัวและแนวรับก็เริ่มกลับมากันหมดแล้วรวมไปถึงการมีลาอูอาเซนซิโอคุมแนวรับอีกมันก็ทำให้ภาพรวมของมาดริดดูสมดุลมากยิ่งขึ้นและด้วยภาษีทีมระดับทัพราชันชุดขาวใครมาเจอกับพวกเขาในเวทียุโรปนั้นล้วนไม่ใช่เรื่องง่ายในการผ่านทั้งสิ้นอย่างไรก็ดีหากเอาแผนผังมากางดูจะเห็นว่ามีอีกทีมที่มีโอกาสการคว้าแชมป์และประสบความสำเร็จสูงมากในปีนี้หากไม่ยึดตามสถิติจาก2สื่อดังกล่าวนั่นคือบาร์เซโลนาที่ฟอร์มตอนนี้ยอดเยี่ยมทั้งในลีกและก็ในเวทียุโรปมีความสม่ำเสมอมีความคงเส้นคงวาพร้อมทั้งเส้นทางการเข้ารอบก็ถือว่าดูไม่ได้หนักหนามากจนเกินไปเมื่อเทียบกับอีกสายดังนั้นบอกเลยว่าบาร์ซ่าหากพวกเขาท็อปฟอร์มจริงๆก็คงได้เห็นเจ้าบุญทุ่มไปต่อยาวๆในปีนี้แน่นอนส่วนฝั่งพี่เสือที่เป็นเจ้าภาพในนัดชิงตอนนี้ก็อย่าเพิ่งคิดอะไรมากครับก็ต้องดูกันนัดต่อนัดไปก่อนเพราะฟอร์มตอนนี้ก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอการเจอเลเวอร์ที่เป็นโจทย์เดิมของพวกเขาที่ยังสอบไม่ผ่านสักทีในปีนี้รอบนี้มีทางเดียวคือต้องชนะให้ได้แล้วไม่งั้นก็ถูกส่งกลับบ้านแล้วหากอยากเข้ารอบก็ต้องเค้นฟอร์มช่วงต้นฤดูกาลกลับมาให้ได้ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าในรอบถัดไปใครจะได้ไปต่อกันบ้างและใครมีโอกาสเป็นแชมป์ในปีนี้คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ